ท่านใดอยากถามนะครับขอเชิญนะครับไมค์หรือไม่ก็เขียนมานะครับ มีผู้อยากทราบนะครับแล้วเขียนมาถามว่าอยากให้อาจารย์พูดพระสูตรที่อาวุโสโตโต้พูดเมื่อค่ำ วันเสาร์
พระสูตรไหนเนาะไม่ได้ฟัง
กษัตริย์ผู้ปกครองประเทศไม่มีคุณธรรมผู้เดินตามก็จะไม่มีคุณธรรมฝนฟ้าก็จะไม่ตกตามฤดูกาลเปรียบเสมือนโคที่เดินนำหน้า
อ๋อ
โคที่เดิน คด เดินนำหน้าคดโคที่เดินตามก็จะคดไปด้วย
อืม
ยังจำได้ไม่หมดเพราะเพิ่งเคยฟังครั้งแรกสาธุค่ะ
อืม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  ไม่มีอะไรอันนี้พระองค์เนี่ยชี้ไปที่ผู้นำ ถ้าผู้นำมีธรรมเนี่ย นะถ้าผู้ปกครองมีธรรม ราชมาตย์ก็มีธรรม ข้าราชการก็มีธรรมพ่อค้าก็มีธรรม ประชาชนก็มีธรรม มันจะมีไล่กันมาแต่ถ้าผู้ปกครองประเทศไม่มีธรรม มหามาตย์ก็ไม่มีธรรม ข้าราชการก็ไม่มีธรรมพ่อค้าวานิชก็ไม่มีธรรม ประชาชนก็ไม่มีธรรมะ บ้านเมืองก็จะระส่ำระสายผิดศีลธรรมกันวุ่นวายไปหมด นะ แต่นั้นตัวผู้ปกครอง สำคัญ นะผู้ปกครองประเทศจะต้องดำรงอยู่ในธรรม นะ อย่างเหมือนผู้นำครอบครัวถ้าผู้นำครอบครัวแย่ ลูกหลานแย่กันหมดแล้วเนาะ เดือดร้อนถ้าผู้นำครอบครัวเมามาทุกวันเลยตายเลยทีนี้นะ วุ่นวายกันทั้งบ้านเลยใช่ไหม นั่นน่ะ เหมือนกัน นะ เชิญ
ค่ะกราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ เมื่อกี้ นึกคำถามไว้แล้วเหมือนพระอาจารย์รู้เลยว่าจะถามอะไร เพราะว่ากำลังจะถามว่าอย่างในชีวิตประจำวันพวกเราอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หน้าที่การงานต่างๆเนี่ยก็เยอะ แล้วก็
อืม
มันไปทางโลกซะเยอะอะค่ะ แล
เออ้
วเวลาที่เราจะมาปฏิบัติก็ไม่มี แต่เหมือนพระอาจารย์ตอบให้เสร็จเลยอะค่ะว่า
เออ
ให้ดูลมหายใจทีนี้
อืม
กี้ก็อยากเรียนถามว่าแล้วเราต้องสมาทานศีลก่อนไหมเจ้าคะ หรือเวลาเราสมาทานศีลเราสมาทานได้เองไหมเจ้าคะ
สมาทานได้ตั้งใจเลยตั้งใจว่าเราจะรักษา ทุกครั้งที่นั่งสมาธิศีลบริบูรณ์โดยอัตโนมัติ เพราะกายโยมไม่ผิดวาจาไม่ผิด
เจ้าค่ะ
ใช่ไหม
แต่ว่าเราต้องเอ่ย บทอะไรอย่างนี้จำเป็นไหมเจ้าคะ
เรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม เจตนาตั้งขึ้นเมื่อไหร่ กรรมเกิดแล้วสมบูรณ์แล้วบริบูรณ์แล้ว นะ
งั้นก็มีศีลอยู่ในตัวเลยนะเจ้าค่ะ
อยู่ในตัวแค่โยมตั้งใจว่า ตั้งใจในใจว่าเราจะรักษาศีลห้าจบแล้วเจตนาปฏิทิตา ปัฏฐนาปฏิทิตาเท่ากับวิญญาณังปฏิทิตัง วิญญาณโยมไปตั้งในอารมณ์ที่เป็น กุศลกรรมบท10แล้ว เป็นผืนนาดีและเห็นไหม น่ะ
เจ้าค่ะก็เลยว่า ขับรถไปก็ดูลมหายใจได้หรือว่าทำงานอยู่ก็
อืม
แวบเดียวอะเจ้าค่ะมันจะกลับมาแล้วมันก็ไปคิดเรื่องสารพัด
อืม อืม
กลับมาใหม่
อืม
แค่นั้นก็พอได้ไหมเจ้าค่ะ
พอได้ พอได้ วันหนึ่งพระเจ้าขอแค่ลัดนิ้วมือ ถ้าเธอเจริญอานาปานสติแม้ชั่วการเพียงลัดนิ้วมือ เรากล่าวว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌาน ทำตามคำสอนของพระศาสดาปฏิบัติตามโอวาทไม่ฉันบิณฑบาตของชาวแว่นแคว้นเปล่าเห็นไหมเป็นภิกขุเนี่ยบวชมาเนี่ยรู้ลมหายใจแค่วันละลัดนิ้วมือ พระเจ้าก็ยังชมเลย
งั้นโยมได้มากกว่านั้นแล้วค่ะ
สบายแล้วนั่นน่ะ จะป่วยกล่าวไปยายถึงเมื่อกระทำไม่มากซึ่งอานาปานสตินั้นเล่า
ขออนุญาตถามนะคะ สงสัยมานานแล้วค่ะแบบเวลาไปเจอใครที่แบบไปงานศพแล้วก็บอกว่า ไปส่งคนนี้ขึ้นสวรรค์
อือฮึ
เราก็สงสัยเอ๊ะเขาได้ขึ้นสวรรค์จริงไหมนะแล้วไป
อืม
เป็นเทวดาอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
เอ๊ะแล้วขึ้นสวรรค์แล้วไปเป็นเทวดาเป็นเทวดาแล้วดีจริงเหรอ
เทวดาก็มีแก่เจ็บตายไง จะเป็นอะไรก็ตามถ้ามีการเกิดจะมีการตายตามมาเทวดาทุก คนทุกท่านก็มีการเกิดปรากฏ เมื่อเกิดปรากฏก็ต้องตายปรากฏเหมือนกัน นะ
แล้ว
แล้วตายแล้วเนี่ยไปนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยนะเทวดาเนี่ย
ค่ะแล้วไปขึ้นสวรรค์ขึ้นสวรรค์เอ๊ะ
นะ
คนตายนี่จะได้ขึ้นสวรรค์จริงเหรอเราก็สงสัยมาตลอด
อืมอืม
แล้วก็คิดแต่เราก็คิดในใจแล้วว่าเอ๊ะมันก็ต้องอยู่ที่กรรมใครที่เขาสร้างขึ้นมาหรือเปล่าทำไมจะ แบบคนส่วนใหญ่จะมองว่าเอาคนตายแล้วจะต้องไปขึ้นสวรรค์อย่างเดียวเลยประมาณนั้นนะคะ
อืม อืมอืมเราไปช่วยอะไรให้เขาไม่ได้ ในครั้งพุทธกาลมีคนตายแล้วก็มีสมณพราหมณ์บางเหล่าเนี่ยเข้าไปสวดอ้อนวอนสรรเสริญเดินเวียนรอบ แล้วเขาบอกว่าเนี่ยเขากำลังทำให้คนตายไปขึ้นสวรรค์ พระพุทธเจ้าบอกว่า ถ้าคนที่ตายไปเนี่ยกระทำอกุศลกรรมบท10ต่อให้ไปสวดอ้อนวอนสรรเสริญเดินเวียนรอบคนนี้ก็ยังไปนรกอยู่ดี นะ เพราะว่าเหตุปัจจัยที่ทำให้เขาไปนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยคือตัวอกุศลกรรมบท10นะ เป็นอย่างนี้
แล้วถ้าเกิดว่าคนตายแล้วแต่ยังกลับมาด้วยแบบจิตมาคุยกับเราได้เนี่ย
อือฮึ
ท่านอาจารย์คิดว่ายังไงคะ
มันมีหลายอย่างคือหนึ่งปรุงแต่งเอง
นะคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น
ใช่ไหมคะ
นะ จะเป็นปรุงแต่งเอง ส่วนผู้ที่เห็นที่อะไรอย่างเงี้ย พระองค์บอกว่าขึ้นอยู่กับอินทรีย์อินทรีย์ที่ไม่เท่ากันเช่นสมาธิเขาไม่เท่ากันปัญญาไม่เท่ากันความเพียรไม่เท่ากันนะ แต่ถึงจะเห็นอะไรอย่างไรก็ตามก็ไม่ได้ช่วยให้เราพ้นนรก ดังนั้นความสำคัญที่สุดคือพระเจ้าต้องการให้เราพ้นจากการเกิดแก่เจ็บตาย เพราะถ้าเรายังต้องเกิดแก่เจ็บตาย การเกิดแก่เจ็บตายไม่ใช่จะสามารถ ไปอยู่มนุษย์หรือเทวดาได้ตลอด เราจะยังต้องพบกับสามคติข้างล่างแน่นอน คือนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย มนุษย์เนี่ยไม่ใช่เกิดได้ง่ายๆพระพุทธเจ้า เกิดทีได้ความเป็นมนุษย์สักทีหนึ่ง นานขนาดนั้นน่ะ นั้นถ้าเราตายไปเนี่ยเราจะได้เป็นมนุษย์อีกทีเนี่ยเมื่อพระเจ้าองค์หน้าเกิดนะ นี่คือที่พระเจ้าพยากรณ์ไว้ว่าความยากในการได้อัตภาพเป็นมนุษย์ อีกอย่างหนึ่งการได้เป็นมนุษย์เนี่ยเพราะเหตุปัจจัยอะไรหนึ่ง ทำทานนิดหน่อยรักษาศีลนิดหน่อย จะได้เกิดมาเป็นผู้มีส่วนชั่วในมนุษย์ ทำทานพอประมาณรักษาศีลพอประมาณ ได้เกิดมาเป็นผู้มีส่วนดีในมนุษย์ ทำทานมีประมาณยิ่งรักษาศีลมีประมาณยิ่ง ได้เกิดมาเป็นจาตุมหาราชิกะดาวดึงยามาดุสิตนิมมานรดีปรนิมิตวสวัตติ ทำทานเป็นอติเลกรักษาศีลเป็นอติเลกได้เกิดมาเป็นราชาของเทวดาทั้ง6ชั้นนี้ นะ อันนี้คือเหตุปัจจัย ของการได้เกิดมาเป็นมนุษย์หรือเทวดาตรงนี้ แต่เทวดาตรงนี้เขาไม่ทำบุญกริยาด้วยการภาวนาเลย ดังนั้นเขาจะไม่ภาวนา เขาจะทำแค่ทานกับศีล ถวายทานมีประมาณยิ่งรักษาศีลมีประมาณยิ่งก็ขึ้นอยู่กับความต่อเนื่อง ขึ้นอยู่กับทั้งหมดน่ะทุกแง่มุม ปริมาณความต่อเนื่อง แล้วก็ ศีลเราดีไหมศีลผู้รับดีไหม นะ ความบริสุทธิ์สี่ฝ่าย <coughs> บริสุทธิ์ทั้งสองฝ่ายทั้งผู้ให้ผู้รับ นะไม่บริสุทธิ์ทั้งสองฝ่ายทุศีลทั้งคู่ บริสุทธิ์อย่างละฝ่าย เป็นสี่แบบ แล้วเจตนาในการให้ทานนั้นวางถูกต้องไหม หวังผลในทานหรือเปล่ามีจิตผูกพันในผลไหมมุ่งการสั่งสมไหมคิดว่าเราตายไปจากได้เสวยผลไหมนะ คิดแบบนี้เกิดเป็นเทวดาจาตุมหาราชิกะ ถ้าคิดว่าให้ทานเป็นการดีเกิดในชั้นดาวดึงส์ คิดว่าทำตามประเพณีปู่ย่าตายายเกิดในชั้นยามา คิดว่าสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไม่ให้ไม่ควรเกิดในชั้นดุสิต นะ ทำตามฤาษีที่แนะนำมาในครั้งก่อนเกิด ในชั้นนิมมานรดี ทำเพื่อความปลื้มใจปิติใจสมนัตใจเกิดในชั้นปรนิมิตวสวัตตี ถ้าวางจิต ให้ทานเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตเป็นบริขารจิตเกิดเป็นพรหมกายิกาหนึ่งครั้งและหลังจากตายจากพรหมกายิกาจะเป็นอนาคามีเกิดอีกหนึ่งครั้งแล้วจะปรินิพพาน นี่คือการให้ทานที่ปรินิพพานได้ที่เหลือปรินิพพานไม่ได้เป็นแค่เทวดาพวกนี้ตายแล้วก็เป็นอาคามี อาคามีแปลว่าผู้ที่ยังต้องกลับมากลับมาไหนกลับมาในกามภพ เมื่อกลับมาในกามภพก็ยังไม่พ้นจากนรกกำเนิดฌานและเปรตวิสัยเพราะต้องเจอคติทั้งห้าในกามภพ ดังนั้นการให้ทานเนี่ย ต้องวางจิตถูกต้อง ทานนั้นจะเศร้าหมองหรือปราณีตก็ตามทานนั้นจะดีจะเลวจะมากจะน้อยก็ตาม วางจิตถูกต้องไหม โยมให้ทานน้อยแต่หวังผลในทาน ก็ผิดอีก ให้ทานมากตั้งจิตผิดก็ผิดอีก นะ การให้ทานจะน้อย